สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงประจำเดือนพฤษภาคมกันนะครับ วันนี้ก็จะพามาที่ สถานีมวกเหล็กนะครับวันนี้จะรายงานจากมวกเหล็กนะครับยาวไปจนถึง สถานีบันไดม้าเลยนะครับ โดยเส้นทางจากนี้นะครับไปจนถึงสถานีบันไดม้าก็จะมีสัญญาบรรจุอยู่ด้วยกันทั้งหมด2สัญญานะครับผม ก็จะมีสัญญาที่3-1นะครับ แล้วก็อีกสัญญาตัวหนึ่งก็จะเป็นสัญญาที่1-1นะครับผมก็จะทำต่อกันยาวไปเลยนะครับ โดยสัญญาที่3-1นะครับก็จะเป็นจากช่วงมวกเหล็กนะครับ ยาวไปจนถึง สถานีกลางดงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็พอถึงกลางดงก็จะเปลี่ยนเป็น1-1นะครับแล้วก็จะไปถึงปางอโศก 1-1 ก็จะสิ้นสุดนะครับแล้วหลังจากนั้นสัญญาที่3-1ก็จะ ต่อไปจากปางอโศกก็ยาวไปจนถึงสถานีบันไดม้าเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียด เส้นทางต่างๆในแผนที่กันเลยนะครับเดี๋ยวจะ ทำเป็น Google Earth ให้ดูนะครับว่า เส้นทางจะไปยังไงนะครับแล้วอันไหนที่เป็นทางยกระดับนะครับอันไหนเป็นระดับดินนะครับก็ เดี๋ยวดูกันได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะบรรยายยาวทั้งหมด23 นาทีเลยนะครับวันนี้ชมกันยาวๆไปเลยทีเดียวครับผม จุดเริ่มต้นของเรานะครับจะอยู่ที่สถานีมวกเหล็กใหม่นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางยกระดับเลยนะครับ ก็จะเป็นทางยกระดับยาวไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับก็จะเป็นทางยกระดับยาวไปเรื่อยๆตามแนวเขตรถไฟรางคู่แบบนี้เลยนะครับ ก็เส้นทางก็จะไปอย่างนี้นะครับตามแนวเขตของ รถไฟ รางคู่ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจุดแยกนะครับระหว่างทางรถไฟเก่ากับ ตัวทางรถไฟรางคู่แล้วก็รถไฟความเร็วสูงนะครับโดยที่ รถไฟความเร็วสูงก็จะยังขนานไปกับ ทางรถไฟรางคู่เส้นใหม่นะครับ โอเคนะครับพอมาถึงจุดนี้นะครับตัว ทางรถไฟ ความเร็วสูงก็จะลดระดับนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทางระดับดินตรงบริเวณนี้นะครับนี่ครับตรงอาคารขาวๆเนี่ยครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นทางระดับดินนะครับยาวไปเรื่อยๆนะครับจนถึง สถานีกลางดงเลยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับทางรถไฟ ความเร็วสูงนะครับก็จะขนานไปกับ ทางรถไฟความเร็วปกตินะครับตอนนี้เรามาถึงที่สถานีกลางดงแล้วครับ พอมาถึงกลางดงนะครับ ทางรถไฟ ความเร็วสูงนะครับ ก็จะขนานกับ ทางรถไฟความเร็วปกติมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมกันกับสัญญาที่ 1-1 นะครับ เส้นทาง จาก กลางดงถึงปางอโศกนะครับ ที่เคยสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตอนที่เราเริ่มมีโครงการที่จะทำรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็เป็น ทางระดับดินนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ ถ้าท่านขี่รถไฟก็คงจะเห็นนะครับ นี่นะครับ ก็มาสุดสัญญาตรง ปรางอโศกนะครับสำหรับสัญญาที่ 1-1 นะครับ หลังจากนั้นก็ 3-1 ก็จะต่อเนื่องอีกไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ สัญญาที่ 3-1 ก็จะทำการยกระดับขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ข้ามฝั่งจากฝั่งขวามือนะครับ ไปฝั่งซ้ายมือนะครับ จากเนี่ยครับตามภาพที่เห็นนะครับ ตรงนี้ เส้นผมตกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันข้ามมาฝั่งซ้ายมือแล้วนะครับ พอข้ามฝั่งซ้ายมือมาแล้วครับ แล้วก็จะ เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตรงมอหลักหินนะครับ ตรงนี้ ก็ยังยกระดับอยู่นิดนึงนะครับ ยังไม่ลดระดับลงนะครับ ก็ พอถึงบริเวณนี้ก็จะลดระดับลงเป็น ทางระดับดินนะครับ เพื่อที่จะเข้า ที่สถานีบันไดม้านะครับ เพื่อที่จะมาเชื่อมกับทางยกระดับของสัญญา 3-3 นะครับ เราจะเริ่มออกเดินทางจากสถานี มวกเหล็กกันนะครับ ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ตัวสถานี มวกเหล็กเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นทางยกระดับนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ ขนานไปตาม ตัวทางรถไฟรางคู่อย่างนี้เลยครับ ตามแนวเขตอย่างนี้เลยครับ ก็จะไปอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครเคยนั่งรถไฟ มาตาม เส้นจากกรุงเทพมาโคราชนะครับ ก็จะเห็น ตัวที่เป็น สะพานสูงๆเลยนะครับ ตัวนั้นก็คือ ทางรถไฟรางคู่นะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงก็จะ ขนานไปอย่างนี้เลยครับ ที่ตรงบริเวณนี้นะครับทำไมถึงต้องสร้างเป็นสะพานสูง เพราะว่า ตัวพื้นที่ของมวกเหล็กนะครับ มันจะมีลักษณะทางธรณีวิทยานะครับ เป็น แอ่งกระทะนะครับ เขาก็เลยกลัวจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ ก็เลย สร้างตัว ทางรถไฟไว้สูงแบบนี้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ตัว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะขนานอยู่กับ ตัวรถไฟรางคู่อย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ก็จะทำการลดระดับลงมานะครับ ตามกันเลยครับ ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะลดระดับมาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะ เปลี่ยนไปเป็นทางระดับดินนะครับตรง warehouse ที่เป็น สีขาวๆนะครับที่โดนแสงแดดอยู่นะครับ พอมาถึงช่วงบริเวณนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ เปลี่ยนมาเป็นทางระดับดินนะครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับอีกนิดนึงนะครับประมาณ800 เมตรนะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะกลับมาขนานกับ ตัว ทางรถไฟ รางคู่นะครับ พอมาถึงช่วงบริเวณนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะมาขนาน กันกับตัวทางรถไฟรางคู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นแนวยาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสถานีกลางดงเลยนะครับแล้วก็จะเชื่อมต่อกับ สัญญาที่ 1-1 นะครับซึ่ง เริ่มต้นก่อสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับนั่นแหละครับก็จะไปเชื่อมกัน ที่ตรงสถานีกลางดงนะครับซึ่งสัญญา 1-1 ก็จะเป็นช่วง กลางดงปางอโศกนะครับผมอันนั้นก็จะสร้างมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่แรกๆที่เรา เริ่มโครงการรถไฟความเร็วสูงเลยครับช่วงบริเวณนั้นนะครับก็ นี่นะครับเห็นร่องรอยที่เป็นร่องๆไหมครับนี่นะครับนี่ก็เป็นแนวเขตของ ตัวรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับที่เป็นทางระดับดินนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพถ่ายทางอากาศที่ ลงให้ท่านดูตรงนั้นนะครับอันนั้นแหละเป็นแนวเขตรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับ ในอนาคตนะครับตัว สถานี กลางดงตรงบริเวณนี้นะครับก็จะอยู่ในแนวเขตพอดีนะครับผมก็คิดว่า ในอนาคตก็น่าจะโดนย้ายออกนะครับเนี่ยครับเพราะว่า อยู่ตรงแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงพอดีนะครับน่าจะมีการย้ายเพื่อไปสร้างตรง อีกบริเวณหนึ่งนะครับ ถึงสถานีกลางดงแล้วครับทุกท่านตอนนี้นะครับรถไฟก็จะออกเดินทางไปแล้วนะครับเดี๋ยวแนวเขตทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะเป็นทางระดับดินแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะไปเชื่อมกับสัญญาที่ 1-1 นะครับซึ่ง เป็นสัญญาช่วงกลางดงปางอโศกนะครับ ก็เป็นสัญญาแรกนะครับที่ เริ่มทำมาตั้งแต่สมัยลุงตู่นะครับตอนนั้นนะครับเป็นสัญญาเริ่มแรกเลยนะครับ ก็ อันนั้นเป็นสัญญานมนานเลยครับถือว่าแบบผมเรียกว่าสัญญาในตำนานนะครับอันนั้น หลังจากนั้นก็จะต่อเนื่องมาก็ใช้เวลาหลายปีนะครับและรวมทั้งก็เจอโควิดด้วยนะครับ ก็เลยทำให้การก่อสร้างมันล่าช้านะครับ แล้วก็บวกกับมีการฟ้องร้องอะไรต่างๆพวกนี้เกิดขึ้นนะครับก็ ทำให้สัญญาล่าช้าเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ในอนาคตนะครับต้นไม้พวกนี้นะครับก็น่าจะโดนรื้อออกหมดนะครับต้นตาลต้น ไม้ใหญ่ๆแถวบริเวณนี้นะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตรถไฟความเร็วสูงพอดีเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะรอดครับผม ก็ตรงบริเวณช่วงนี้ก็ยังเป็นทางระดับดินอยู่นะครับ นี่ครับตรง ต้นจามจุรีต้นนี้นะครับผมว่าเรียบร้อยแน่นอนนะครับไม่เหลือนะฮะเพราะว่าโอ้โหขวางอยู่ตรง ทางพอดีเลยครับ ก็ยังแอบคิดนะครับว่าตรงสะพานตรงนี้นะครับว่า มันจะมีการแบบประมาณว่า ปรับแต่งอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตรถไฟความเร็วสูงพอดีเลยครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางมาเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 1-1 แล้วนะครับนี่ครับ สัญญาที่ 1-1 นะครับที่ก่อสร้างโดยกรมทางหลวงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีการสร้าง มีการทำคันกั้นดินถลายนะครับมีการทำร่องน้ำแล้วก็มีการใส่ชั้นหินอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ยังทำไม่เสร็จก็คือเหลืออยู่แค่รั้วกั้นนะครับซึ่ง ตรงบริเวณนี้นะครับก็ สัญญาที่ 3-1 ของอิตาเลียนไทยก็จะรับผิดชอบต่อนะครับ ตรงบริเวณนี้ ก็จะรับผิดชอบในการสร้างรั้วกั้นให้นะครับ ก็จะต่อกันเป็นทางระดับดินนะครับ ยาวไปเรื่อยๆแล้วครับ จนถึง สถานีปางอโศกเลยครับทุกท่าน ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าใครนั่งรถไฟบ่อยๆนะครับ ก็คงจะเห็นว่าโอ้มันเสร็จตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังเหลือแค่รั้วนั่นแหละครับ ที่ยังไม่ได้ใส่เนาะนะครับ เหลือรั้วสีเขียวนะครับ ตามปกติถ้า เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ มันก็ต้องมีรั้วสีเขียวนะครับ ติดอยู่ตรง ข้างๆทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ หรือว่าคนเข้าไป ใกล้ในเขตพื้นที่รถไฟความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นอันตรายแล้วก็เกิด อุบัติเหตุนะครับ เวลานำรถมาวิ่งนะครับ ตรงเขตของสัญญาที่ 1-1 นะครับ ก็จะยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็จะรอให้ผู้รับเหมาที่ ทำของ 3-1 นะครับ มาทำรั้วต่อนะครับ ก็เลย ทำให้ตรงบริเวณนี้ก็จะยังเป็นทางเปล่าโล่งๆนะครับ เหมือนท่านที่เคยเห็นตั้งแต่เริ่มแรกที่มันเสร็จนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเห็นเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องรอให้ สัญญาที่ 3-1 เขามาจนถึงนี้ก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะมาทำรั้วสีเขียวปิดให้นะครับ ถึงจุดสิ้นสุดสัญญาที่ 1-1 แล้วครับทุกท่านเดี๋ยวสักหน่อยนะครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่ สถานีปรางอโศกนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ เนี่ยครับจุดสิ้นสุดสัญญาของ 1-1 นะครับก็จะ อยู่ตรงบริเวณข้างหน้าเนี่ยครับที่กำลังมองเห็นอยู่นะครับตรงใกล้ๆกับเสา สัญญาณตัวนั้นนะครับ นั่นนะครับเป็นจุดสิ้นสุดของ สัญญาที่ 1-1 พอดีเลยนะครับหลังจากนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่ที่ สถานีปรางอโศกนะครับทุกท่าน เดินทางเข้าสู่ที่สถานีปรางอโศกแล้วนะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับพอ เข้าถึงสถานีปรางอโศกไปแล้วนะครับพอออกจากสถานีปรางอโศกไปสักนิดหนึ่งนะครับ พอใกล้จะถึงสะพานเกือกม้านะครับก่อนจะถึงสะพานเกือกม้านะครับก็ ทีนี้ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะเริ่มยกระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็จะ เริ่มต้นจากการ ยกระดับนะครับเพื่อข้ามสะพานเกือกม้าแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะยกระดับไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงนู่นเลยครับกว่าจะถึงมอหลักหินนู่นแหละครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะ ทำการเบี่ยงตรงออกไปนะครับ เพื่อที่จะผ่าไป ตรงมอหลักหินนะครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเพื่อไปเชื่อมกับสถานีนู่นนะครับสถานีบันไดม้าเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกจากสถานีปางอโศกไปแล้วนะครับ นี่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตรง บริเวณข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้แหละครับตรงที่เป็น ดินแดงๆตรงนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เขาก็จะเริ่มทำเป็น ทางยกระดับขึ้นแล้วครับทีนี้นี่ครับจุดแรกนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับตรงเสา เมื่อกี้นะครับที่เราผ่านเมื่อกี้นะครับแล้วหลังจากนั้นตัวทางก็จะเริ่มยกระดับขึ้นนะครับ เป็นทางยกระดับข้ามสะพานเกือกม้าไปนะครับ แล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงสะพานเกือกม้านะครับทางก็จะยกระดับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยกไปเรื่อยๆแล้วก็ อีกสักนิดหนึ่งก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับจากตอนนี้นะครับอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับแล้วสักหน่อยก็จะเปลี่ยนข้างไปอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะครับทุกท่านนะครับ นี่ครับตอนนี้มันอยู่ฝั่งขวามืออยู่แล้วก็เดี๋ยวสักหน่อยรถไฟก็จะ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะกลับไปอยู่อีกด้านหนึ่งก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ พอมาถึงบริเวณนี้นะครับตัวทางรถไฟก็จะกลับด้านไปอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือไปเรื่อยๆนะครับจนเกือบจะถึงมอหลักหินนะครับ พอเกือบจะถึงมอหลักหินแล้วหลังจากนั้นนะครับตัว ทางรถไฟความเร็วสูงก็จะทำการ ตรงเข้าไปในมอหลักหินนะครับเพราะว่าพอถึงช่วงนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วปกติมันจะมีลักษณะก็คือโค้งออกนะครับซึ่ง ทางรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะตรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะ ผ่าเข้าไปตรงมอหลักหินแล้วก็จะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงนู่นเลยครับสถานีบันไดม้าเลยครับ ก็เดี๋ยวดูภาพถ่ายทางอากาศด้วยกันนะครับจะได้เห็นได้ชัดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ พอถึงตรงบริเวณนี้นะครับผมตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะทำการ ยกระดับนะครับข้าม ตัวหมู่บ้านนะครับตรงบริเวณมอหลักหินตรงนี้นะครับ ก็จะข้ามไปเรื่อยๆก่อนครับผมก็จะข้ามหมู่บ้านไปเรื่อยๆจนถึงสัก จุดหนึ่งนะครับก็จะลดระดับลงนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็ยังยกระดับอยู่นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าสะพานปางอโศกนะครับก็เป็นทางยกระดับนั่นแหละครับ ก็เป็นทางยกระดับข้ามไปเรื่อยๆก่อนครับ ตรงนี้ก็ยังไม่สุดนะครับก็ยังยกระดับต่อไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็พอไปถึงจุดข้างหน้าตรงนั้นนะครับถึงจะลดระดับลงนะครับเป็น ทางระดับดินนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นสะพานยกระดับอยู่นะครับแต่ว่าจะลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับก็จะสิ้นสุด ตัวสะพานนะครับแล้วก็จะลดระดับลงนะครับเป็น ทางระดับดินนะครับแล้วก็จะตรงไปเชื่อมตรงนู้นเลยครับตรงที่ท่านเห็นเป็นสีขาวๆข้างหน้าไหมครับ ที่จะเป็นร่องทางตรงถ้ามองไปตรงๆก็จะเห็นเลยครับ โดยจาก 3-1 ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับไปเชื่อมกับทางยกระดับของ 3-3 ตรงข้างหน้าเลยครับ สัญญาตัวนี้นะครับก็จะมีเส้นทางทั้งหมด รวม30กิโลนะครับแล้วก็ จะมีตัวทางระดับดินนะครับทั้งหมด10กิโลแล้วก็อีกทางยกระดับอีก ทั้งหมด20กิโลนะครับ ก็จะรวมเป็น30กิโลนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณที่เรากำลังดูอยู่นะครับก็จะเป็นทางระดับดินนะครับเพื่อที่จะ ไปเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ 3-3 นะครับ ก็จะ ความคืบหน้าของช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็จะ มีประมาณนี้ครับทุกท่านตรงข้างหน้าที่เราเห็น ยาวๆตรงนั้นนะครับก็จะเป็นตัวสัญญาที่ 3-3 นะครับซึ่งเขาก็จะมาสุดตรงบริเวณนี้พอดีนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นจุดที่สิ้นสุดสัญญาของ 3-1 พอดีเป๊ะเลยครับ ตรงที่ จุดที่เสาตั้งอยู่นะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศที่จะเป็นการเดินทางไปสถานีบันไดม้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นของสัญญาที่ 3-3 เขานะครับ ก็อันนี้เราก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศของธรรมชาติที่เรากำลังผ่านให้ดูนะครับ อันนี้นะครับช่วงที่ถ่ายนี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงแล้วนะครับตอนนี้กำลังร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับอากาศบ้านเรานะครับเดินทางไปถ่ายก็ลำบากมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อ FC นะครับ ทางแอดเองก็ จัดให้เลยครับร้อนแค่ไหนไม่สนนะครับดำไม่ดำไม่เกี่ยวนะครับ ขอแค่ว่าให้ ทุกคนได้ดูการอัปเดตนะครับอาจจะพูดคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับก็ ยังไงก็อย่าถือสากันนะครับก็ถือว่าเป็นมือสมัครเล่นนะครับ ยังไม่มืออาชีพนะครับทุกท่าน อยากจะคอมเมนต์อะไรมาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไม่ได้มีปัญหานะครับอันไหนปรับได้ก็ปรับนะครับอันไหนเรา เกินตัวเราปรับไม่ได้ก็ จะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเดินทางเข้าสู่ที่สถานีบันไดม้าแล้วครับทุกท่าน ก็ดูภาพบรรยากาศของเสา ต่อหม้อวนไปนะครับโอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้การติดตามรับชมแอดมาได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวแอดเองก็ครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ